สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้มาทัศนศึกษานะครับ มาดูงาน มาดูคนเกาหลีก็ทำเฮาส์กันนะครับ มืดหรือเปล่า นี่กำลังขึ้นโครงนะครับ เดี๋ยวมีเวลาจะเก็บภาพบรรยากาศ ไปฝากพี่ฝากน้องที่เมืองไทยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เดี๋ยวจะพาชม พาเลาะ พาดูงานที่เกาหลีใต้นะครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ขึ้นขาขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามชมต่อไปนะครับ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ